สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยูเครนได้รับเอกราช จากใครนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ ยังมีความคลุมเครืออยู่โดยเฉพาะ ในข้อมูลข่าวสารที่ ประเทศไทยหรือว่าประเทศต่างๆนั้น รับรู้นะครับ ปัญหานี้ก็ ถ้า จะตอบคำถามดังกล่าวเนี่ย เอกราชของยูเครนนั้นก็มาจากรัสเซียนะครับ คือเรื่องแรกก็คือประการแรกก็คือว่า รัสเซียนั้นและชาวรัสเซียนั้น ได้ช่วยกัน ต่อสู้กับ การทำรัฐประหารนะครับในเดือนสิงหาคม ของคณะกรรมการสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ถ้า เราลองนึกภาพดูว่าคณะกรรมการสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นได้รับชัยชนะ ยูเครนก็จะไม่กลายเป็นสาธารณรัฐอิสระอย่างที่เราเห็นกันนะครับ ประเด็นที่2ก็เกี่ยวข้องกับว่า เนื่องจากรัสเซียตกลงที่จะยุบสหภาพโซเวียตนะครับก็ทำให้ รัสเซียนั้น ให้อิสระแก่สาธารณรัฐทั้งหมดรวมถึงยูเครนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ชนชั้นสูงของยูเครน ที่อ้างถึง วีรบุรุษของตนเองในการต่อสู้เพื่อรับเอกราชอะไรต่างๆนั้นเป็นเรื่องที่ แทบจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเลยนะครับในปี 1991 นะครับฉะนั้นเนี่ย ตำแหน่งของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นั้นก็ต้องขอบคุณ ชาวรัสเซียนะครับสำหรับความเป็นเอกราชของประเทศตนเองนะครับ ซึ่ง ในช่วง ที่ประกาศเอกราชนั้นนะ แอดมินก็เรียนหนังสืออยู่นะครับก็เห็นว่า สหรัฐ ทุกสหรัฐที่แยกย้ายออกจากกันเนี่ย ก็มีความคาดหวังว่าแยกย้ายกันไปอย่างสงบสุขด้วย ความหวังที่จะรักษาความสัมพันธ์ฉันพี่น้องกันนะครับดังนั้นเนี่ย รัสเซียก็ไม่ได้ยึดไครเมียและก็เมืองซิวัสโตโปลนะครับถึงแม้ว่า ประชาชนในเมืองดังกล่าวนั้นในสหรัฐดังกล่าวนั้นเรียกร้องให้เป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียนะครับซึ่ง ทุกคนก็จำได้และก็ไม่ได้เป็นความลับสามารถที่จะไปดูได้ในเอกสารต่างๆในช่วงปี 1991 นะครับ ในขณะที่ทาง สหรัฐต่างๆก็เสนอให้เป็น ประชาคมรัฐเอกราชนะครับ ที่ต้องการจะร่วมมือ กันทางด้านเศรษฐกิจต่อไปนะครับโดย การร่วมมือนั้นอย่างที่ใน EP ก่อนหน้านี้ที่บอกว่า จะมีความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมี การทำงานที่ อะไรหมายถึงว่าเป็น เอกเทศแล้วก็ ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดกันนะครับในแง่ของเศรษฐกิจ แล้วก็การเมืองแล้วก็รวมถึงการป้องกันความมั่นคงนะครับ ประเด็น ตรงนี้ก็มีคำถามว่าแล้วทำไม ยูเครนนั้นหลังได้รับเอกราชแล้วเนี่ย ในปี 1991 นั้นอยู่ๆก็ ไปขอร้องช่วยเหลือจาก ตะวันตกนะครับสหภาพยุโรปแทน รัสเซียนะครับ อย่างที่รับรู้กันก็คือว่ารัสเซียในช่วงเวลานั้น ประสบชะตากรรมในแง่ของการล่มสลายของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียนั้นในเวลานั้นก็ ให้การยอมรับว่าตัวเองนั้นรัสเซียนั้นไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆ ในต่างประเทศนะครับ คือรัสเซียนั้นไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆในต่างประเทศในแง่ของภูมิรัฐศาสตร์ รัสเซียนั้น พร้อมที่จะ ไม่ปฏิเสธเมื่อสหรัฐอเมริการ้องขอนะครับหรือว่าแสดงความคิดเห็นออกมานะครับเพราะว่ารัสเซียนั้นไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆในต่างประเทศยกเว้นในรัสเซียนะครับ ฉะนั้นเนี่ย การพูดถึงเอกราชของยูเครน นั้นน่ะ มัน ในตัวของมันนั้นนะเมื่อพูดถึงการต่อสู้อย่างกล้าหาญของประชาชนนั้นน่ะมันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงนะครับแล้วก็ มันไม่ได้เห็นสิ่งดังกล่าวแต่ว่ามันเป็นการวางแนวทางของผู้นำยูเครน ที่ จะหันไปทางตะวันตกมากกว่ากับรัสเซียนะครับซึ่ง เป็นผลมาจากว่าตะวันตกนั้น ก็ไม่ได้ทำงานหนักใดๆในการร่วมมือกับ ยูเครนนะครับแต่ว่า ทางผู้นำยูเครนในเวลานั้น เริ่มตระหนักว่าคำสั่งจาก เครมลินหรือว่าจากมอสโกนั้น หยุดลงอย่างแท้จริงเพราะว่าหมดอำนาจของสหภาพโซเวียตดังนั้น ยูเครนเป็นอิสระจริงๆยูเครนสามารถทำอะไรก็ได้ที่ต้องการ แต่ไม่ได้มีใครบอก ยูเครนว่าวิธีการทำที่ถูกต้องนั้นควรจะทำยังไงเพราะยูเครนนั้นไม่ได้ มีประสบการณ์ในการเป็นรัฐมาก่อนทั้งการเมืองในประเทศและการเมือง ต่างประเทศ งั้นปัญหาที่ยูเครนประสบ อยู่ก็เป็นปัญหาเรื่องงบประมาณ ของประเทศตนเองเพราะว่า ไม่มีงบประมาณจากส่วนกลางที่เป็นของสหภาพโซเวียตช่วยเหลือ ก็ ไม่สามารถที่จะรับผิดชอบต่อ ความอิสระของตนเองในการดูแลประชาชนได้ อย่างเต็มที่ดังนั้น สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือ การ ไปพึ่งพาตะวันตกนะครับเพราะว่า รัสเซียนั้นไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะช่วยเหลือได้ ในเวลานั้น ในการแบ่งปันทรัพย์สินของตนเองนะครับเพราะว่ารัสเซียนั้นก็มีการแปรรูปรัฐวิสาหกิจเป็นของเอกชนและก็ เศรษฐกิจนั้น ล้มละลายเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะ วิสาหกิจของภาครัฐ ดังนั้นเนี่ยตะวันตกนั้นก็ สามารถให้เครดิตได้แลกเปลี่ยนกับอธิปไตยของยูเครนนะครับโดยการสอนการคอร์รัปชันแบบอารยะ เมื่อกฎหมายของสหภาพโซเวียตนั้นไม่สามารถที่จะบังคับใช้อย่างในยูเครนได้การ คอร์รัปชันแบบอารยะ ก็จะไม่เป็นอาชญากรรมและก็เป็นรายได้ที่ดีสำหรับ นักการเมืองนะครับตะวันตกก็อนุมัติการแปรรูปและก็เร่ง การ ดำเนินการ อย่างแพร่หลาย ตะวันตกนั้นในสายตาของยูเครนมองว่า ยูเครนมองตะวันตกว่าเป็นผู้ที่ห่างไกลและไร้เดียงสาและก็ยังไม่ได้เข้าใจ mentality ของยูเครนซึ่งถ้ายูเครนคบกับตะวันตก ก็จะมีความปลอดภัยกว่ารัสเซีย ซึ่งรัสเซียนั้นก็สามารถที่จะมาอ้างสิทธิ์ในดินแดนต่างๆได้ที่เป็นของบรรพบุรุษของตนเองและก็ทรัพย์สินทั้งหมดที่เคยเป็นของสหภาพนะดังนั้น ปัญญาชนนักปราชญ์เหล่านี้ของ ยูเครนก็ชิงไหว ชิงพริบ ความเป็นจริงโดยหาวิธีการทำงาน กับตะวันตกนะครับซึ่งตะวันตกนั้นก็มีประสบการณ์มาอยู่แล้วก่อนหน้านี้ในสมัยที่เป็นเจ้าอาณานิคมนะครับซึ่งทำให้พวกเขานั้นสามารถที่จะ เข้ามาอย่าง แยบยลโดยที่ยูเครนนั้น ไม่ได้ ทันสังเกตเห็นนะครับ ในการช่วงชิง ทรัพยากร โดย ชนชั้นนำเคียฟ มองว่าตะวันตกนั้นเป็นพันธมิตรโดยธรรมชาติ ยูเครนคือยุโรปนะครับซึ่ง การใฝ่ฝันที่จะเปลี่ยนยูเครนให้เป็นความรุ่งเรือง ของรัฐใน ยุโรปตะวันออก เพื่อที่จะประณามรัสเซียและ ให้ชี้เห็นว่า รัสเซียนั้นเป็นพวกป่าเถื่อนและก็ ล้าหลังนะครับแต่ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ชนชั้นสูงของยูเครนก็ปลอบใจ ตัวเองนะครับว่า เป็นอิสระ เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ เข้ามาแค่ในการ กอบโกยการคอร์รัปชัน ของกลุ่มนักการเมืองแล้วก็ลี้ภัยไปในตะวันตกนะครับ แล้วก็ทำให้ ยูเครนนั้นสูญเสียความมีอธิปไตยความเป็นเอกราชของตนเองนะครับ แล้วก็กลายเป็น อะไร ความพยายามที่จะขายดินแดนที่ว่างเปล่าให้กับ ใครบางคนที่เขียนประโยชน์นะครับในการทำให้ยูเครนนั้นเป็นรัฐ การเกษตรนะครับรัฐเกษตรกรรมนะครับ ของยุโรปนะครับ ดังนั้น เราจะเห็นว่าการได้รับเอกราชของยูเครนนั้น ได้มาจากรัสเซียนะครับไม่ได้มาจากการต่อสู้ของประชาชนชาวยูเครนเพราะว่า รัสเซียนั้นตกลงที่จะยุบสหภาพโซเวียตนะครับ แล้วยูเครนนั้นก็ประสบปัญหาในการ หลอกลวงตนเองอยู่ตลอดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเอกราช ที่ กล่าวอ้างเพราะเนื่องจากว่า ยูเครนนั้นไม่ได้ทำการสู้รบกับใครนะครับ ก่อนที่จะรับเอกราช แต่เมื่อได้รับเอกราชแล้ว ชนชั้นนำของยูเครนนั้นก็ไม่ได้สร้างประเทศ ให้มีความแข็งแกร่งเหมือนกับในสมัยอดีตสหภาพโซเวียต และที่สำคัญก็คือว่าชนชั้นนำในยูเครนนั้น ต่างกอบโกยผลประโยชน์ของประเทศแล้วก็ลี้ภัย ไปอยู่ต่างประเทศนะครับถึงวันนี้ เราก็จะเห็นว่า นักการเมืองของยูเครนชั้นนำส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในยุโรปไม่ได้อยู่ในยูเครนนะครับ เมื่อมีสงครามกลางเมืองหรือว่าเมื่อมีความขัดแย้งกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังถ้าท่านผู้ชมท่านใด มีข้อเสนอแนะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันสามารถที่เขียนมาได้ข้างล่างคลิปนี้ถ้าชอบช่วยแชร์และกดไลค์ด้วยขอบคุณครับ